สาขารางวัล cover เพลงลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชนในปีนี้ได้แก่
ใครเอ่ย
บ้านไหนดีฮะ โอ้โห
ว้าว
มากันเยอะเลย
ครับ
บ้านไหนครับผม ส่งเสียงหน่อยบ้านไหนดี ผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือ คุณนุ๊กธนดลเย้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ เสียงกรี๊ดเกรียวกราวมากครับผม
จริงๆแล้วเราแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยเพราะเสียงกรี๊ดเนี่ย
นี่ ใช่ไหมฮะ ใช่
มหาชนสุดๆ
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มมากความสามารถนะฮะ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยคอย support กันตลอดเลย ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่น่ารักนะครับผมของแฟนคลับใกล้ชิดกันอย่างมากนะฮะ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยมีผลงานหลากหลายเลยคุณเฟรม เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์ให้เห็นกันด้วย
ค่ะ
นี่
นี่แหละ ขวัญใจมหาชนของแท้
เออ วันนี้เขามาในธีมตรงธีมนะ
ค่ะ
แล้วก็มาหล่อตัชแต่คำว่าหล่อตัชมากนะฮะ ผมอยากจะได้สัมผัสกับเขาใกล้ชิด <laughs> นี่ นุ๊กธนดล ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ กับคุณนุ๊กธนดลครับผม แล้วก็เชิญรับมอบช่อดอกไม้นะครับผม นี่เป็นอีกหนึ่งรางวัลความภาคภูมิใจนะอ่า นี่อีกหนึ่งภาพความประทับใจนะฮะ แล้วก็เชิญน้องนุ๊กนะครับกล่าวความรู้สึกนะฮะให้กับแฟนๆที่ร่วมโหวตให้กับเราในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับผม ครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะฮะ งานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด ที่จัดให้มีรางวัลอันทรงเกียรติให้กับนุกในวันนี้นะฮะ คือรางวัลนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ ที่มีส่วนร่วมในงานในวันนี้ ขอบคุณพี่สิงห์ เจ้าของค่ายสิงห์มิวสิก ที่ ให้โอกาสนุกได้เดินตาม ความฝันในเส้นทางการเป็นนักร้อง ขอบคุณที่ให้โอกาสนุก ได้สร้างผลงาน ให้ทุกๆคนได้ ฟังกัน ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณพ่อแม่ ที่สนับสนุนนุกเสมอมาเลย แล้วก็ขอบคุณ ปายปายโอริโอ บัดดี้ของนุกหรือว่าเพื่อนรักของนุกครับ ที่ร่วมเดินทางกันมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จนทำให้มีพี่ๆ เอฟ ซี รักและคอย support เยอะขนาดนี้ และที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนและก็ทุกท่านครับ ที่ผลักดันให้กับนุก ไม่ใช่แค่ตอนนี้ แต่ในทุกๆงาน ทุกๆครั้งที่มันเป็นวันพิเศษของนุก เพราะทุกคน คือกำลังใจของนุกครับ ขอบคุณความรักดีๆที่มอบให้กับนุก และสิ่งที่นุกอยากจะขอบคุณ อีกหนึ่งกลุ่มก็คือขอบคุณ เจ้าของเพลงทุกเพลงที่นุกได้นำมา cover ขอบคุณเจ้าของเพลงทุกๆเพลงที่นุกได้นำขึ้นไปร้องบนเวที ขอบคุณจริงๆครับ นุกสัญญาว่า นุกจะสร้างผลงาน จะทำเพลงให้ดีขึ้นกว่านี้ สัญญาว่าสักวัน จะทำให้เพลงนุกเป็นที่รู้จัก ของใครหลายๆคนให้ได้ครับขอบคุณครับ